สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านนายกครับ สวัสดีครับ ท่านเลขาครับ สวัสดีท่านรัฐมนตรีครับ
เชิญเชิญท่านเลขากกร
หรือกกร อันประกอบด้วยสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สมาคมการค้าไทย และสมาคมธนาคารไทยที่เกี่ยวข้องที่ได้กรุณาสละเวลาให้คณะเราเข้าพบในวันนี้ วัตถุประสงค์ของการหารือในครั้งนี้ก็เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลและความคิดเห็นไทยในหลายมิติ ไม่ว่าจะเป็นด้านการค้า การลงทุน ค่าเงิน ห่วงโซ่อุปทานระหว่างประเทศ ภาคเอกชนตระหนักดีถึงความท้าทายที่แฝงให้กับเศรษฐกิจไทย กกรหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการหารือในวันนี้จะเป็นโอกาสสำคัญที่ภาครัฐและเอกชนจะได้ร่วมพิจารณาหาทางออกรับมือกับการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขอกราบขอบคุณครับ ลำดับต่อไปผมจะขออนุญาตแนะนำผู้แทนกกรที่
น้อยว่ารัฐบาลได้ทำอะไรไปแล้วบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ เมื่อวันที่ หก ใช่ไหม หก นะ หก มกราคมที่ผ่านมาเราก็ตั้งกลุ่มที่เป็นการคุยกันของเรื่องนี้โดยเฉพาะนะคะ ก็จะมีประกอบด้วยมีท่านท่านปลัดพาณิชย์นะคะ มี ท่านปลัด กระทรวงต่างประเทศด้วยนะคะ แล้วก็มีอีกหลาย ๆ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ เพื่อข่าวแต่ละครั้งที่ออกมาส่งผลกระทบอย่างไรนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลเนี่ยทำมาตั้งแต่ ตั้งปุ๊บในมกราแต่คุยกันมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วละคือเรื่องนี้นะคะ แล้วก็แต่ว่ายังไม่ได้พูดถึงรายละเอียดออกไป เพราะว่าก็คิดว่าถ้าจะต้องเจรจาจริง ๆ แล้ว ข้อมูลทุกอย่างอาจจะต้องไม่ไม่ต้องอยู่ที่สื่อนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวออกไปเร็วปุ๊บแล้วเราจะเจรจามันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะเซนซิทีฟนะคะ อันนี้ก็แจ้งไว้นิดนึงว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราคุยกันในรายละเอียดได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าทางนี้มีอะไรที่จะแนะนำหรือว่าร่วมมือกันทำอะไรได้ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ